ท่านแรกที่อยู่ทางขวามือสุดของผมครับท่านเป็นล่ามประจำขบวนเสด็จพระราชดำเนิน โดยที่ติดตามขบวนเสด็จของทุกพระองค์มาเนี่ยครับสามสิบหกปีเต็มๆก่อนหน้านั้นท่านก็เป็นครูบาอาจารย์มาตลอดเป็นศึกษาธิการหลายอำเภอแล้วก็เคยเป็นประชาสงเคราะห์จังหวัดนราธิวาสมาแล้ว อาจารย์ว่าที่ร้อยร้อยโท ดิลกสิริวัลลภครับ ท่านที่สองก็ ต้องบอกว่าดังเหลือเกิน ท่านรู้จักกันดีนะครับท่านเป็นทั้งรองปลัดกระทรวงมหาดไทยและผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับท่านพระนายสุวรรณรัตน์ครับ ส่วนท่านที่อยู่ชิดกับผมทางด้านซ้ายมือนี่นะครับ ท่านเป็นผู้นำอาวุโส สูงสุดของบรรดามุสลิมในจังหวัดนราธิวาสครับ ท่านเป็นประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส ฮัจญีอับดุลรอซากอาลีครับ และท่านสุดท้าย พวกเราอาจจะได้เห็นท่านไม่บ่อยนักบนเวทีแต่ทุกครั้งที่ท่านขึ้นเวทีก็เป็นที่ประทับใจ ท่านทำงานใกล้ชิด ในเรื่องของโครงการพระราชดำริอย่างมากในแถบอายาเดะจากโครงการอ่างเก็บน้ำอายาเดะอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับท่านกำนันยาลีมูดอครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้เริ่มเกริ่นไปแล้วนะครับถึงความห่วงใยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวใต้ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่เราจะพูดกันในวันนี้ คือเรื่องพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกรชาวใต้ครับ ท่านที่ รับงานใต้เบื้องพระยุคลบาท แล้วทำงานสนองพระยุคลบาทตลอดมาเนี่ยครับอย่างใกล้ชิด โดยใช้วิธีการในทางราชการแต่ในขณะเดียวกันท่านก็เข้าใกล้ชิดกับราษฎรทั่วๆไป ก็คงจะเป็นท่านแรกนะครับจะได้เริ่มพูดถึงว่า ท่านได้รับงานอะไรมาบ้างในการทำ แล้วในการทำงานต่างๆเหล่านี้นี่ครับ ท่านได้ศึกษาไหมครับว่า หลักการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำงานเพื่อที่จะ ช่วยเหลือประชาชนนั้นมีอย่างไรบ้าง
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พูดถึงเรื่องของการรับประทานอาหารเนี่ยเราต้องรู้จักคุณค่าทางด้านโภชนาการด้วยนะคะมันก็จะเป็นผลดีกับร่างกายเรา ให้รู้ว่าเราควรจะทานมากน้อยแค่ไหนตามวัยแล้วก็ลักษณะสภาพร่างกายอย่างที่บอกนะคะ สำหรับท่านที่จะมาไขข้อข้องใจในด้านสุขภาพในวันนี้นะคะท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและวชิรพยาบาลแล้วก็ท่านยังเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจินการดา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอครับ ไม่ทราบว่าประโยชน์ในแง่ของนมนมสดที่เขาทำใส่อาหารนะคะ กับร่างกายเราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ คือนมนี่ก็เป็นอาหารโปรตีนนะคะ ซึ่งเป็นจัดเป็นอาหารในกลุ่มอาหารหลักหมู่ที่สองของคนเรา
ค่ะ
ก็คือเป็น โปรตีนนั้นเราก็ทราบนะคะว่าอาหารโปรตีนนั้นจะเป็นอาหารกลุ่มที่ซ่อมแซมเนื้อเยื่อนะคะในส่วนที่สึกหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนก็จะเป็นอาหารหลักที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย คือนมเนี่ยถ้าเป็นนมที่มาจากสัตว์แท้ๆเนี่ยนะคะหมายถึงว่าเป็นนมที่มาจากเต้าของสัตว์เลยเนี่ยเราแน่ใจว่าเขา คั้นมาหรือบีบมาจากสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนมแพะนมแกะนมวัวเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านมีหะดีษหรือคำสอนของท่านเนี่ยพูดถึงเรื่องของนมไว้มากมาย นมนั้นมีประโยชน์เพราะว่ามันกลั่นมาจากพืชผักต่างๆซึ่งพืชผักแต่ละชนิดเนี่ยที่วัวหรือแพะหรือแกะมันกินเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นสมุนไพรเป็นยารักษาโรค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านก็จะแนะนำให้เราดื่มนมแสดงว่าในน้ำนมนั้นมีคุณค่าอย่างมากมายทีเดียว
แล้วอีกกรณีหนึ่งค่ะ คุณหมอคะมีบางคนเนี่ยดื่มนมไปแล้วท้องเสีย ทั้งๆที่ในฉลากที่ซื้อมาก็ยังไม่หมดอายุนะคะ ยังมีวัน เหลืออยู่อีกเยอะเลยทีเดียวอะค่ะ เพราะอะไรคะสาเหตุนะคะ
คือในน้ำนมเองเนี่ยเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่านอกจากมันจะมีโปรตีนแล้วเนี่ย มันก็ยังมีน้ำตาลที่เราเรียกว่าน้ำตาลนมนั่นก็คือน้ำตาลที่เราเรียกว่าแลคโตสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เวลาเราดื่มนมเข้าไปเนี่ยเราต้องใช้ตัวย่อยนะคะตัวย่อยก็คือน้ำตาลตัวย่อยที่เราเรียกว่าเอนไซม์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเอนไซม์ที่เรียกว่าแลคเตส ซึ่งตรงนี้ก็จะมาช่วยย่อยนม สำหรับคนที่ดื่มนมเป็นประจำเนี่ยเจ้าเอนไซม์ตัวนี้ก็จะทำงานดีอยู่ตลอดนะคะ
ค่ะ
ทีนี้บางคนที่ไม่เคยดื่มนมเลยหรือว่าดื่มเฉพาะตอนเด็กๆตอนเล็กๆอยู่ดื่มนมคุณแม่แล้วก็เลิกดื่มนะคะด้วยความที่ว่าไม่ชอบดื่มนมหรือว่าอาจจะกลัวอ้วนกลัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่ดื่มนมเลยเพราะฉะนั้นเอนไซม์แลคเตสตัวนี้ก็จะขาดหายไปเมื่อขาดหายไปเนี่ยเวลาเราไปดื่มนมครั้งต่อไปพอเราดื่มนมมันจะมีน้ำตาลแลคโตสอยู่เมื่อเราขาดเอนไซม์แลคเตสก็จะท้องเสีย
ค่ะ อ๋อ
พอดื่มนมเข้าไปไม่มีเอนไซม์ช่วยย่อยก็จะท้องเสียนั่นก็คือการขับถ่ายนมออกมาเป็นดุ้นๆออกมาทางอุจจาระค่ะ
อ๋อ คุณหมอคะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ขอ ช่วงครัวฮาลาล ท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่กับพ่อครัวซึ่งจะมาทำอาหารอร่อยๆให้เรารับประทานกันในวันนี้นะคะ ตอนนี้พบกับคุณไพบูลย์จำปาทองก่อนค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เป็นรายการอาหารเลยคะ
ครับ วันนี้จะเป็นผ้าเนื้อมะเขืออ่อนครับผมเป็นอาหารทานเล่นครับผม
ค่ะ อาหารทานเล่นนะคะท่านผู้ชมแต่จริงๆแล้วมะเขือเราก็ใช้มะเขืออ่อนใช่ไหมคะ
ครับคือ
เริ่มแรกคือเราใส่น้ำปลาก่อนเลยนะคะ
ปลา มะนาว
เท่ากันใช่ไหมคะสัดส่วนเปรี้ยวหวานเค็มเท่ากันใช่ไหมคะ
ครับผม
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานเค็ม
เปรี้ยวหวาน ครับผม
อันนี้คือพริกขี้หนูซอยค่ะ
ครับ ตะไคร้ครับ
ตะไคร้นะคะสมุนไพรค่ะท่านผู้ชมมะกรูด สมุนไพรหมดเลยนะคะ มะเขือเราก็ใช้มะเขืออ่อนใช่ไหมคะ
ครับ
คือต้นหอมนะซอยแล้วก็อันนี้คือ
ครับ สลัดแหน่ผักชีฝรั่งครับผม
สะระแหน่ซอย ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะมะม่วงสับนะคะ
ครับ ครับผม
ขาดไม่ได้เลยค่ะอาหารจีนต้องมีน้ำพริกเผานะคะสีสันก็จะออกมาแบบนี้ค่ะแล้วก็จะหอมนะคะนี่เป็นเนื้อส่วนไหนคะ
นี่จะเป็นเนื้อสะโพกครับผม
ค่ะ
ไปย่างครับผม
ค่ะ จริงๆถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ทานเนื้อนะคะคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นไก่หรือว่าเปลี่ยนเป็นทะเลก็ได้นะคะ
ครับผมเป็นทะเลก็ได้ครับจะเป็นผ้ากุ้งผ้า
ค่ะ ปลามาหอยแครงได้ไหมคะ
ปลาหมึก ครับ ได้ครับผม
ค่ะถ้าจะอร่อยนะต้องทานเลย
ครับ
รสชาติจะได้ออกแบบสดๆหวานๆเปรี้ยวๆแล้วก็รสจัดๆนิดนึงอะค่ะแต่ถ้าอาหารจีนรสรสจะกลางๆนะคะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมนี่เป็นค่ะเนี่ยเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะน่ารับประทานไหมคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูเต็มๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะจะสวยมาก รสชาติก็จัดจ้านนะคะ รายการโทรทัศน์โลกมุสลิมได้จัดการประชุมมอบทุนการศึกษาแก่เด็กกำพร้าครั้งใหม่เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาโดยเชิญทั้งเด็กที่ได้รับทุนและผู้ปกครองไปพบกันที่ห้องลางกาวีโรงแรมรีเจนต์รามคำแหงถนนรามคำแหงซอย ยี่สิบสอง กรุงเทพมหานครตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกา การประชุมเริ่มด้วยการประกาศพระพจนะของพระผู้เป็นเจ้าจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยเด็กชายปณิธานโตยอเดเด็กกำพร้าคนหนึ่งที่ได้รับทุน หลังจากนั้นอาจารย์ราชานฮูเซนผู้อำนวยการผลิตรายการโลกมุสลิมกล่าวต้อนรับและอบรมเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อพ่อแม่โดยเฉพาะแม่ และการดำเนินชีวิตประจำวัน ตามที่เป็นบทบัญญัติอิสลาม แล้วคุณอริยามินยีผู้ผลิตรายการโลกมุสลิมได้กล่าวทักทายและให้แง่คิดแก่เด็กๆและผู้บริหารทั้งสองของรายการโลกมุสลิมได้กล่าวชี้แจงเกี่ยวกับทุนและให้กำลังใจเด็กกำพร้าเพื่อมุ่งมั่นในการศึกษาสู่อนาคตที่ดี ต่อจากนั้นเป็นการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กกำพร้าจำนวน สิบแปด คน ซึ่งมีตั้งแต่ที่กำลังเรียนอยู่ในชั้นประถมศึกษา จนถึงระดับมัธยมศึกษา และอาชีวศึกษาชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช.
แล้วเป็นการถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกทั้งในกลุ่มเด็กกำพร้าและกลุ่มผู้ปกครอง การมอบทุนการศึกษาโดยรายการโทรทัศน์โลกมุสลิมแก่เด็กกำพร้าได้ดำเนินมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้วยการร่วมมือกับมูลนิธิส่งเสริมจริยธรรมจังหวัดปัตตานี โดยประสานงานกับสภาเสี้ยวเดือนแดงแห่งสาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อจัดสรรทุนจากผู้มีจิตศรัทธา ซึ่งมอบเป็นทุนอุปการะให้เด็กกำพร้าแต่ละคน ในช่วงแรกได้จัดมอบทุนด้วยการประชุมทุกหกเดือน ส่วนในเดือนที่ไม่มีการประชุมทางรายการก็โอนเงินทุนเข้าบัญชีให้ทุกคนเดือนละพันบาท แต่ในช่วงสองปีหลังนี้มีการนัดเด็กกำพร้าพร้อมผู้ปกครองไปประชุมรับทุน เพื่อมีการติดตามความเป็นอยู่กับผลการเรียน และอบรมให้ความรู้ด้านต่างๆ รวมทั้งหลักการอิสลาม เพื่อการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องทั้งตามบทบัญญัติและระบบอันดีงามในสังคม ในฐานะที่เด็กเหล่านี้ทุกคนจะสืบทอดเป็นอนาคตของสังคมและชาติบ้านเมือง เป็นที่น่ายินดีว่าเด็กกำพร้าบางคนที่ได้รับทุนจากรายการนี้มาตั้งแต่ปีแรก ในปีนี้กำลังศึกษาอยู่ในชั้นสูงสุดของระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวชแล้ว รายการนี้กำลังติดตามผลการเรียน เพื่อประสานงานให้ได้รับทุนการศึกษาในระดับสูงขึ้นต่อไป พร้อมกันนั้นก็มีผู้ที่กำลังเรียนในชั้นลดหลั่นกันลงมา ได้รับทุนใหม่ๆเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ